สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mydear Channel จ้า วันนี้หนูจะมาตะลุยด่าน obby มังกรไฟค่ะ ว้าว น่าจะน่ากลัวนะคะ อ่ะมันเป็นรูปผีกับถือกระบองไม้หรือเปล่าไม่รู้นะ
เนื้อเรื่องมันก็คือว่าเราโดนจับไปขังในคุกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในคุกโบราณน่ะ
คุกผีสิง
เอามา
คือผีสิง
เราเริ่มกันเลยเราจะต้อง เอาชีวิตรอดให้ได้
เฮ้ยไอผีบ้าทำไมต้องเตะฉันด้วยเนี่ย อัน
ใช่ไหมเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ใช่ไหมลูก
โอเค
ไปเร็วเราสองพ่อลูกต้องรอด
เออพ่ออย่าห้ามไปเหยียบไอ้นี่เด็ดขาดนะคะ
โอ้โอ้โอ้ยเผลอไปโดด
เพื่อนทำฉันตายได้ยังไง
มาเร็วๆลูกพ่อหนีมาเร็วลูกป๊า
ป๊าป๊าเป็นนะทำไมก็มาเป็นอะไรเนี่ย เอ้ย <laughs> วุชโบร
โดนออกมาขอโทษค่ะ
ป๊าป๊ารอหนูเอ้ยไม่ใช่ ป๊าป๊ารอหนูด้วยนะ สมน้ำหน้าเพื่อน โอ้โห
ไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ้โอ้ขอโทษ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเราต้องทำได้ หนีจากคุกนรกนี้ให้ได้
นรกบ้าอะไร
mydear ไปก่อน mydear ไปก่อนเลย
โอ้โหป๊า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 ไปก่อนค่ะหนูกลัวตาย
โอ้ยโอ้ยตกใจ โอ้ย
โอ้โห พ่อตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหได้เนี้ยแหละที่โคตรเสียวเลยวะเนี่ย
ถ้าเราพลาดขึ้นมาทีนี่หัวแบะเลยเนี่ย
ใช่เหรอดิ หัวแปะแน่นอน นี่นี่ติดหัวเออ สมน้ำหน้า
เร็วเร็วเร็วโอ้ยบันไดหลายขั้นจังเมื่อยขาแล้วเนี่ยหยุดพักก่อนเฮ้ยเฮ้ย
แต่ฉันยังไม่เมื่อย
เมื่อย
เพราะเด็กจะไม่เมื่อยเด็กจะมั่ว
อืม อ้าวงั้นฉันไปกับเธอเนี่ยแหละเธอมีกุญแจแล้วอย่าเพิ่งปิดเอ้ย
ก็ขอแค่อย่ามี แล้วก็ขอแค่อย่ามีเพื่อนมาแบบว่า เหยียบเส้นเชือกก็แล้วกันนะ
ใช่ มันจะมีเพื่อนชอบแกล้งใช่ไหมด่านเนี้ยโคตรหัวร้อน
ถ้าเหยียบเส้น เออใช่แหละเดี๋ยวโคตรหัวร้อนเลยโอ้โหพ่อตายแน่นอน งั้น อย่างนั้นขอกระโดดข้าม เออโอ้โหอันนี้ต้องกระโดดข้ามของจริง
อืม
เออโอ้โห
คุกนี้เป็นปราสาทใหญ่มาก
โอ้โหบ้านแดงอันก็หลายชั้นอยู่นะเนี่ยโอ้โห
mydear ไปรอตรงนั้นเลยเดี๋ยวเปิดให้ ไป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 
พันบีบเอา
ป๊าป๊ารอป๊าป๊ารอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันลุกมันลุกอืมอืมอืม
ป๊าป๊าหนูตายอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรป๊าป๊าไปรอจุด save นะไอทหารมัน ไล่ฆ่าป๊าป๊า ค่อยๆ เอาแล้วมาแล้วเราต้องรอดเราต้องรอด
เออฉันตายไปนิดนึง
อืมทหารก็เฝ้าเยอะเราจะหนีรอดออกไปจากคุกนี้ได้ไหมเนี่ย
อืมเออโหไม่ก็ฉันไม่ได้มองนะฉันว่า
มาเร็วโอ้โหกับดักอันเบลเลอร์ หนีบหัวขาดแล้วมั้งเนี่ย
เออเหมือนจะจับกิงคองเลยนะเนี่ยอ๋อเหมือนจะได้จับกิงคองอ่ะ เหมือนจะกินกินคองเลยเนี่ย เหมือนจะกินกินคอง
อ๋อเป็นกับดักล่อกิแบบจับคิงคองใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่ใช่กิงคองเราคือคน
ไต่บันไดลิงขึ้นมา
<laughs> โอ้ โอ้โหอันนี้มัน มาบ้านนะว่าอันนี้น่าจะเป็นบันไดที่ทำให้เราตายมั้งเอาไม่ขาตายไงบางคนอ่ะ
อืม
บางคนเขาเรียกว่าบันไดลิงขาตาย โอ้โหอันนี้อีกแล้วเป็นลิงขาตาย
อือหือ โอ๊ยโดน โดนเชือกช่วยฉันด้วยตัวแตก
ฉันไม่ช่วยแต่ฉันยังไม่ตาย ก็ไปนะเดี๋ยวรอ
โอ๊ย
<laughs> ยังเรียกไปก่อนเลยเด้อ
ไปเลยไปเลย
โอ้โหอันนี้มันกล้องอะบ้าอะไรเนี่ยอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนตัวเองโอ้โหอันนี้มันโคตรสูงเอ้าฮูม เออกระโดดมา
อ้าวเมื่อกี้ฉันผ่านใครแวบๆใส่หมวกสีแดง
ฉันอยู่นี่
<laughs> เอาเหรอ
ลูกอยู่นี่
กระโดดข้ามหัวไปเฉยเลย
อาป้าเราหนูด้วยดิ
โอเคโอเค
อีโพเอ้ย ป๊าป๊าด่านนี้แหละ
โอ้โหอันนี้แหละต้องระวังเลยล่ะ
ว่าจะโดนขู่ตายเนี่ย
ฉันตกฉันยอมรับผิด
ป๊าป๊ พ่อไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะรอแกล้ง
ไม่เอาอย่า
รอเล่นฉันจะไม่ ให้ป๊าป๊าเมื่อกี้เหมือนป๊าป๊าตายนะ
ไปแล้วจะไม่ตายฉันรอดแล้วมาเร็วรีบมาก่อนเพื่อนจะมา
โอ้โห แล้วก็จับมันอยู่ข้างบนโอ้โห ชา
นี่ฉันคือราชาผู้ยิ่งใหญ่ยืนอยู่หน้าปากทางเข้า
เออป๊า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 หนูขอพูดนะคะ
<laughs> จ้ะ
บันไดโคตรชันเลยนะเนี่ย ดูดิโอ้โห
โอ้เราจะลงไปไหนกันเนี่ย
ตาลาย
น่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เออป๊าป๊าเออเออเออ
เราจะขึ้นเรือใหญ่หรือแพ
ด้านนี้อีกแล้ว แพ้เลยดีกว่านะ
ไป
ชอบตาย
งั้นนั่งเลย
พูน
ไปเลยลุย
ไอ้ป๊อโต
จะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยพ่อ
ตายเรือคว่ำ
ความ
<laughs> เราลองเปลี่ยนเป็นเรือเรือเรือไอ้นี่บ้างเรือใหญ่บ้างเรือใหญ่บ้าง <laughs> เรือใหญ่บ้าง เรือใหญ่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 
อีทำไมมันหยุดหัวเราไม่ได้เนี่ย
เอายังเอายังไปนะเดี๋ยวฉันเป็นกัปตันเอง ไปแล้ว
รีบนั่ง รีบไปนั่งเลย
โอ้โห
ฉันขอแค่ฉัน
อ้าว อ้าวยังไงยังไงเหลือแค่ที่นั่งเหลือแค่ที่นั่ง <laughs> เหลือแค่ที่นั่ง
ไม่รอด
ฉันก็ไม่รอด
ที่ฉันรอด
อ้าว
ที่ฉันรอด
ฉันไม่รอด <laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแผลฉันจะคว่ำอีกแล้วแผลฉันจะคว่ำอีกแล้ว โอ๊ย ฉันตายอีกแล้ว
เออ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
บัก อืมทำไมเกมนี้มันสั่นนะวะเนี่ย
ฉันต้องตามเธอไปให้ทัน ลูกสาวฉัน รอดแล้วโอ้ยเจอทหารอีก
ตายกระเด็น หัวกระเด็นตาย
เมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆว่าเพื่อนกำลังตามมาฉันต้องรีบขึ้นลิฟต์ก่อน เดี๋ยวเพื่อนมากดเรียกลิฟต์ขึ้นมาฉันแย่เลย
ตาย ฉันเริ่มเกลียดแล้วนะเนี่ย แต่อย่าเพิ่งเกลียด เดี๋ยวไม่งั้นฉันตายแน่ เอาเนี่ย อึบ อึบ ตอนนี้กำลังวิ่ง
แกผ่านทหารโครงกระดูกไปได้หรือยัง
ผ่านแล้ว
ฉันตาย โอ้ถึงอีตรงนี้แล้วนี่ เดี๋ยวไอ้นี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวใกล้จะถึงจุดที่เพื่อนมันชอบแกล้งกันแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ป๊าป๊าแต่มันมีเพื่อนอยู่ด้วยอ่ะ
จริงเหรอแย่แล้ว
ใช่มีเพื่อนอยู่กับหนูด้วย
ดูท่าจะไม่ดีแล้ว
ป๊าป๊าหนูว่าเดี๋ยวเราจะไปให้มันไปก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราจะตามหลังจากนั้นเราจะแกล้งมันกันไหม
อ้าวป๊าป๊ามาแล้ว ไปเร็ว ทุกคน หนีเอาตัวรอด
จะหนีเอาตัวรอดได้ไงเพราะตอนนี้เราติดกับดักเพราะตอนนี้เราจะไม่มีวันได้ตายอีกเลยโอ๊ยตาย เอ้ายังไม่ตายยังไม่ตาย
ยัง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  เดี๋ยวฉันรอที่จุด save นะ ฉันจะรอเธอที่ช้างช้างเผือก
ทางช้างเผือกทางช้างเผือกว่า
ค่อยๆค่อยๆตั้งสมาธิ
หัวเราะไม่ออกสิ
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็โดด <laughs> เอ้าเร็วๆดิ
ก็กู
เอ้า
ของป้าแตงเหรอ
โอ้ย mydear จะผ่านได้ไหมเนี่ย
ฉันไม่รู้จักทำไมมันยังไม่ได้อีกทำไมมันยังไม่เอออันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำไมอันนี้มันน่ายากกันนะโอ้แพ้
นี่ไง เจอพ่อแล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวรีบไปก่อนก่อนเลย
ไปทุกคน อ่ะ mydear ไปก่อน mydear ไปก่อน อ่ะหรือเราไปพร้อมกัน
ฮะ
เราไปพร้อมกันเลย
ไม่เอา
ไม่ เราไปพร้อมกัน
ไม่เอาเดี๋ยวพ่อเผลอเหยียบแล้วทำยังไง
ไม่เผลอหรอก ว้ายโดน
พ่อมาหนูจะมาเยอะ
ปลายปลายนิ้วก้อยเกี่ยว
ไป
ได้คู่
มาป้า มาป้าหนูว่าเดี๋ยวไปแค่คนเดียวก่อนไหม
ปลายนิ้วก้อยเกี่ยว
มาป้า
เฮ้ย เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว ปึ้ง
ปึ้ง
โอ้ย ต่อไป
เรื่องสักที
โอ้โห ฉันไม่ได้เรียนขี่ม้ามาซะด้วยสิ
แต่ฉันลืมขี่ม้ามา
ไปเลย เราต้องหนีออกไปให้ได้
ไปเลยจ้า
อืม
ด่านนี้อย่าห้ามโดนต้นไม้
อ้าวตาย ถ้าชนต้นไม้แล้วจะเป็นยังไง
ตายเหมือนกัน
เอาเหรอ
ฉันก็ตายที่เดียว
ไป
รอฉันด้วย
เราใกล้รอดแล้วลูกรัก
พ่อหนูอยู่ด้านหลังพ่อ
เราใกล้จะหนีจากคุก
ฉันฉันกระโดดไม่ได้แม่
อันแสนโหดร้ายนี้ เราใกล้จะหนีจากคุกอันแสนโหดร้ายนี้ได้แล้วโอ๊ยทำไมไม่เดินไปล่ะแม่คุณติดนั่นไงนั่นไงว่าแล้วมาจอดม้าขวางทาง
ไม่จอดมาขวางทางเลยเหรอคะ
เมื่อกี้เนี่ย
ใครใครขวาง
อีกคนนึงอ่ะเพื่อนโอ้ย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 ติดบั๊กฉันแบกม้าเดินโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันแบ่งมาเดินฉันยังไม่ได้แบ่งมา
แต่ฉันไม่ได้หลอนม้านะ <laughs> ทำไมเธอไม่กดกระโดด
มันกระโดดแล้วแต่มันไม่ได้
<laughs> ทำ
มันจะเบี่ยงหมาหรือเปล่าอยากรู้อะ
<laughs> หล่อนม้าแล้วเนี่ย
ไหนอะ
อืม
ดูหน่อยดิ
ไม่ผ่านสักทีหล่อนม้าแล้วเนี่ย
หล่อนหมาคือกลัวผีนั่นแหละฉันคือกลัวผีเอ้ยไปจุบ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 สวยเนี้ยป้าบอกว่าป้าว่าเขาดูได้ไหมอ่ะแบ่งมาไหมอ่ะ
นี่โอ๊ยใช้ทำไมใช้เสร็จแล้วก็ขว้างม้าทิ้งอย่างนั้น
ฉันยังไม่ได้ขว้าง
แกไม่รักสัตว์เลยนะเจ้าลูก
ไม่ใช่พ่อนั่นแหละวางวางมาก่อน
ไป
ระวังเพื่อนมันตามมาก็กันนะ
แต่เพื่อนมาปุ๊บมันกดลิฟต์ลิฟต์หายร่วงทั้งคู่ <laughs> เราต้องรีบขึ้นไปลิฟต์มันก็ช้าช้าโอ้ยหยอดจระบีบ้างนะ
โอ้ อยากจะบีบ้างนะอยากจะบีคืออะไรพ่อฉัน
ไปเร็ว ทำให้มันหล่อลื่นหน่อยลูกมันช้าเหลือเกินลิฟต์
เราจะระบี
เฮ้ย ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆว่าข้างบนนี้จะมีอะไรลูกรู้สึกแบบนี้ไหมคะ
ไม่รู้สึกเลย
รู้สึกเหมือนกันไหมนั่นนั่นมันตัวอะไรนี้
มันพ่นไฟเอามาแล้วฉันตายนี่ฉันตายนี่
โอ้ย
เดี๋ยวจะไปพร้อมกันนะอืมไฟไฟก็ใกล้ตัวจังนะเนี่ย
โอ้ยไฟตาแดงฉาน
ไปด้วยพ่อ ป๊าไปด้วยกันดี
โอเคก็นี่ไงมาแล้วนี่ไงอุ้ยเจออัศวินเกาะดำ
ตูดดำด้วยมังกรตูดดำ
<laughs> มังกรตูดดำด้วยเหรอ
ใช่มังกรตูดดำ
แกไปมองตูดมันทำไม อ้าย
เตะหน้าด้วยนะอันนี้เตะหน้าได้
โอ้ โอ้ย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 ประตูประตูเปิดทีกระตุก
ประตูหนีบ ประตูหนีบด้วยฉันนะฉันดมประตูหนีบ
โอ้ย อุ้ย
ป๊าได้เสียงอะไรบ้างไหม
ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้วอ่ะมันคืออะไรอีกเนี่ย เราต้องเจอกับอะไรอีกเนี่ย
อัศวินหนาม อัศวินหนาม ใช่ปะ
โอ้ยฉันเกือบตก <laughs> ดีนะเกาะไว้ ตกลงไปเราหัวแบะ
แน่นอน ตกไปหัวแบะแน่
โอ้ยมันจะทิ่มก้นฉันแล้ว
ก้นก้นหรือตูด รอด้วยดิ ทำไมเรื่องมันลดเองวะเนี่ย โอ้ยอะไร
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
มันเป็นกับดักเลเซอร์
กับดักเรเซอร์พี่โจ
โอ้โห
จากอัศวินพิทักษ์มาโร มาโร
นี่คือลานประลองนี่นะเราจะต้อง
การปรอง รอได้ดี
สู้กับอัศวินทั้งหมดยี่สิบคนเราถึงจะผ่านมันไปได้
ยังงั้นเราขอไปด้วย หนึ่งสองสาม
โอ๊ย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 ฉันจะกลายเป็นปุ๋ยแล้วโอ๊ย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 ปุ๋ยเลย <laughs> สู้ไปได้โง่
หกเจ็ดแปด อืมเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม
โอ้
สิบสี่สิบห้าสิบหก
โอ้โหโอ้โห
สิบเจ็ด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สิบ ตายค่ะกลายเป็นปุ๋ย สิบสี่แล้ว ของฉันอะ
โอ้เท่ากันเลยอ่ะ โอ้ผ่านแล้วประตูเปิดประตูเปิดเร็ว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  โอ้ ไม่ไหวแล้ว
ฉันไปด้วย ฉันไปด้วย
ในที่สุดเราก็หนีรอดออกมาจากคุกอย่างโหดร้าย
รอด้วยรอด้วย
เพราะฉะนั้นเรารีบคว้าสเก็ตบอร์ดแล้วก็หนีดีกว่า
ฉันไม่มีสเก็ตบอร์ดเอานี่ไง เออแต่เออ ขอสปริงด้วย อิฟเอเฮ้ย
เก็บเหรียญหรือยังเก็บเหรียญหรือยัง
จากนั้นจากนั้นก็ความเร็ว
save หรือยัง
save แล้วโอ้เออ เออ save
อันนี้ก็คือ
อย่างนั้น อย่างนั้น
โอ้โห
อย่างนั้นโอ้ ลืมปลายทางก้อนหิน
ตอนนี้ก็คือเราหลบหนีออกมาจากคุกได้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
ลืม จุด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  ตาย
ตอนนี้เราก็หลบหนีออกมาจากคุกได้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็
ทั้งพ่อทั้งลูกใช่ไหมปลอดภัย
ใช่ค่ะ ปลอดภัยแต่เกือบตาย มีห้าชีวิตตอนนี้เหลือหกชีวิต
โอ้เหนื่อยมาก
ตอนนี้เหลือสามชีวิต เมื่อกี้หนึ่งร้อยชีวิต แต่ตอนนี้เหลือสามชีวิต
อืม
ถ้าตายอีกรอบ ตอนนี้ก็เหลือสอง และตอนนี้เหลือสอง
โอเค วันนี้ mission เราก็ complete แล้วในการหนีออกจากคุก
ใช่ค่ะ ยูฮูอ้าว อ้าว ฉันตายหมดเลย วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย